ดีครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับเช้านี้นะครับผมก็จะไปโอน ตัวเพชร พี ไอ หรือเพชรพายนะครับซึ่ง ผมทำคะแนนได้มาอีกหนึ่งพายนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปเลยครับก่อนอื่นก็เข้าไปที่กระเป๋าก่อนเลยครับไปที่ Wallet ก่อนเลยนะหลังจากที่เรามาหน้าแอป พี ไอ Browser แล้วนะครับตรงนี้ครับเอายี่สิบสี่วลีวางไปหรือปลดด้วยลายนิ้วมือครับผมขอปลดด้วยลายนิ้วมือแล้วกันนะครับตรงนี้ ผมก็จะสแกนลายนิ้วมือนะครับ โอเคนะครับกำลังหมุนอยู่นะครับ ออรอสักครู่นะครับ ยังเข้าไม่ได้นะครับยังหมุนอยู่นะครับยังหมุนอยู่ ไม่แน่ใจว่าทำไมหมุนช้าจังเดี๋ยวลองสแกนใหม่อีกทีครับ เอ่อตรงนี้ยังยังเข้าไม่ได้นะอ่าโอเคแต่ มาแบบนี้น่าจะเข้าได้แล้ว โอเคตรงนี้นะครับดูตรงนี้นะ ยี่สิบสี่จุดสี่สาม เห็นไหมครับ ยี่สิบสี่จุดสี่สาม ผมคัดลอกเลยครับตรงนี้คือยอดคงเหลือนะผมทำการคัดลอกทุกครั้งที่จะมีการโอน นะครับจากกระเป๋านะให้พยายามคัดลอกสดตรงนี้นะ เพราะจะได้ไม่ผิดเพี้ยนอย่าไปคัดลอกที่อื่นนะกดตรงกระดาษซ้อนกันสองชั้น ครับเลขกระเป๋าติดมือนะครับลงท้ายด้วย วาย ดับเบิลยู เอส ขึ้นต้นด้วย จี ซี ดี อ่าผมก็จะไปนะครับปัดตรงนี้ปิดไปแล้วก็ไปเข้าตัวของ นะครับตัวของ เอ่อเพชร พี ไอ ครับผมก็เข้าที่ พี ไอ Browser นะครับแล้วก็เข้าที่เอ่อ ผมจะเข้าที่ทางลัดเลยครับเข้าทางลัดถ้าเคยเข้าอยู่นะครับก็จะแตะตรงนี้ครับแตะตรงเนี้ยครับเข้าทางลัดเลย นะครับมันมีเข้าอยู่นะครับเพราะเมื่อเช้าผมเพิ่งเข้ามาก็กดเข้าได้เลยครับตัว Pet for พี ไอ ครับ แต่ถ้าไม่มีทางลัดตรงนี้ก็ต้องเข้าปกตินะครับตรงนี้ หลังจากนั้นครับก็นะครับให้กากบาทปิดไปครับตรงนี้ครับ เห็นไหมครับตรงนี้ผมมีอยู่หนึ่งร้อยหกแต้ม หนึ่งร้อยหกเพชรตัวนี้สามารถโอนได้ครับได้หนึ่งพายครับโดยใช้หนึ่งร้อยห้าคะแนนตรงนี้นะครับก็มาจากที่นะครับผมมีทีมด้วยเกิดการซื้อขาย เอ็น เอฟ ที บวกกับนะครับผมตั้งนะครับผมตั้งตรงนี้ครับเดี๋ยวให้ดูนะ ผมตั้งตรงนี้ครับนะครับ ตั้งตรงนี้นะครับ ตั้งเอ่อเอ่อตัวเนี้ยครับซื้อขายนะครับเนี่ยตัวเนี้ยครับ นะครับผมก็ซื้อแล้วก็วางขายซื้อแล้วก็วางขายครับก็ได้มาด้วยอะไรด้วยครับอ่าขออนุญาต back กลับหนึ่งทีนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะ withdraw ก่อนที่เราจะ withdraw เราจะต้องมีนะครับมีสองอย่างครับ ตรงนี้นะครับต้องมีแต้มตรงนี้ด้วยนะครับ นะครับแต้มตรงนี้ต้องมากกว่าห้าสิบนะครับมากกว่าห้าสิบหรือหกสิบแปดขึ้นไปนะครับตรงนี้ครับตรงนี้เกิดจากการที่เรามาทำภารกิจมันก็จะมีแต้มตรงนี้และก็ต้องมี เอ็น เอฟ ที ที่ผมให้ดูเมื่อกี้ครับมี เอ็น เอฟ ที นะกดตรงนี้นะ ต้องมี เอ็น เอฟ ที อย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับถึงจะโอนได้เงื่อนไขนะต้องมี เอ็น เอฟ ที อย่างน้อยหนึ่งตัวอันนี้ผมมีมากกว่าหนึ่งตัวนะครับขออนุญาต back กลับนะครับแล้วก็มีแต้มตรงนี้ครับเงื่อนไขแล้วก็ต้องมีตรงนี้อย่างน้อยหนึ่งร้อยหกถึงจะ withdraw ได้ครับอ่าเดี๋ยวผม withdraw เลยครับก็หน้าหน้านี้แล้วก็ withdraw ได้เลยครับ ก็เลือกตรง My Wallet ครับจะ withdraw นะเบิก เมื่อเลือกตรง My Wallet ก็จะมาหน้านี้ครับพอมาหน้านี้ให้กดคำว่า withdraw ครับตรงนี้ครับ withdraw นะครับตึ้งเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับเห็นไหมครับเนี่ยมันจะได้ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดศูนย์หก พี ไอ ครับผมก็เอาเลขกระเป๋าวางครับ ตรงนี้ครับแตะเอาเลขกระเป๋าวางครับ วางครับแล้วก็นะครับสังเกตนะเลขท้ายหน่อยนะครับเลขหน้าหน่อยก็โอเคนะของผมก็ไม่น่าจะผิดเพี้ยนนะครับ ผมดูแล้ว นะครับอ่าโอเค ถูกต้องเลขหน้าถูกต้อง อ่าเลื่อนดูเลขหลังก็ถูกต้อง อ่าเห็นไหมครับจะได้หนึ่งนะครับหนึ่ง หนึ่ง พี ไอ นะครับหนึ่ง Pi แล้วก็ฟรีค่าแก๊ส ศูนย์จุดศูนย์ห้า อ่าตรงนี้นะอ่าเนี่ยเห็นไหมมันมีอยู่ หนึ่งจุดศูนย์หก ก็พอดีเลยครับ หลังจากนั้นก็กดสีชมพูได้เลยครับ กดสีชมพูตรงนี้ครับตึ้งเข้าไปเห็นไหมแล้วก็ตรวจทานก่อนครับ ตรงนี้ก็ตรวจทานเลขกระเป๋าให้ชัวร์ไหมอ่าถูกต้องครับ กดโอเคครับ <coughs> กดโอเค หลังจากนั้นมันก็จะทำการ นะตอนนี้กำลังโหลดอยู่นะครับกำลังโหลดอยู่ สังเกตตรงนี้นะมันจะมีคำว่า success ขึ้นมาอ่า success แล้วครับ success เรียบร้อยครับ ตรงนี้ครับอ่าลอง back กลับหนึ่งทีครับ ดูที่ว่าหายไหม back กลับหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ดูยอดหน่อยครับ อ่ากลับทีหนึ่งครับอ่าลองกลับไปดูครับเอาตอนนี้นะครับ เหลือแค่หนึ่งเพชร นะครับ เพราะหายไปแล้วครับหนึ่งร้อยห้าอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปดูที่กระเป๋า ว่าเข้าไหม อ่ากดที่ พี ไอ Browser ครับ ว่ามันจะเข้าไหมครับ กดเลยนะครับ หลังจากนั้นครับก็นะครับอ่าเดี๋ยวเราเอาเป็นตัวนี้เข้าไปนะครับ สแกนนิ้วมือเข้าไป นะครับกำลังโหลดอยู่ครับ อ่ามาเลยครับ กดเข้าไปที่กระเป๋านะครับ แล้วก็สแกนนิ้วมือครับ เข้าไปดูครับ อ่าจะเห็นว่ายอดเพิ่มไหมนะครับ ยอดเพิ่มไหมที่ผมพามาดูไว้ตอนแรก นะครับ แต่เมื่อกี้มันหายแล้ว มันน่าจะเพิ่มครับ มันน่าจะเพิ่มนะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะเข้าไม่ได้ อ่าโอเคอ่าเพิ่มครับเนี่ยเป็นยี่สิบห้าพอดีเลย โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ